โกดังสมบัติบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาเสนอสินค้าดีมีคุณภาพอีกกระสอบนะฮะเป็น ผ้าสีนะครับ เป็นป้ายสิงโตมงกุฎเบอร์1นะครับ กระสอบผ้าสี oversize นะครับ ป้ายสิงโตมงกุฎนะครับ เป็นกระสอบผ้าสีนะครับ เราขายในราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับ หากระสอบ เสื้อ oversize ผ้าสีนะครับ ป้ายสิงโตมงกุฎนะครับ มาที่โกดังสมบัติบุรีเราได้นะครับ เรามีสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ หัวออกดีนะครับ ผ้าใหม่และสดนะฮะจำไว้เลยนะครับ หัวออกดีผ้าใหม่และสดแล้วด้วยนะฮะเราการันตีให้นะครับ จากโกดังคุณบัตรบุรีเรานะครับ ใครที่ต้องการนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็มาที่ร้านเราได้เลยนะครับ มารับสินค้าเลยฮะไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับสำหรับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ต้องเสียค่าส่งนะครับ เพราะว่าท่านอยู่ไกลนะครับ ไม่มาสามารถมารับที่โกดังสมบัติบุรีเราได้นะครับ เราก็ จะส่งให้ ทุกอำเภอเลยนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับนะ